โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมแล้วนั่นเองนะครับโดยในตอนนี้เราอยู่ที่ gate นะครับเตรียมรอขึ้นเครื่องนะครับ flight ขึ้นห้าทุ่มสิบนาทีนะครับโดยเราจะไปกันที่งาน Cardgame มัตสึริหรือไดวันกะไซของปีนี้กันเองนะครับ
ในรอบนี้นะครับเราออกเดินทางไปโตเกียวอีกครั้งนึงนะครับเพื่อที่จะไปซื้อการ์ดอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าต่อให้สภาพอากาศเป็นแบบไหนนะครับการไปเที่ยวของพวกเรานะครับก็ไม่สามารถสั่นคลอนได้นะครับโดยในวันนี้ครับเราจะไปที่โตเกียวบิ๊กไซต์กันนะครับเพื่อที่จะไปเตรียมต่อแถวซื้อ pre-release ของชุด ดี เอส เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับกับสินค้าอื่นอีกมากมายจะรอดหรือร่วงเดี๋ยวเราไปรับชม vlog นี้กันเลยนั่นเองนะครับ
เห็นยังครับ เดี๋ยวมีน้ำอยู่ปล่อยๆเลยนั่นเองครับทริปนี้นะครับผมพา พี่สกี
สวัสดีครับ
มาด้วยนั่นเองนะครับพี่สกีเขาตื่นเต้นครับอยากเห็นว่างานการ์ดที่ญี่ปุ่นเป็นไงนั่นเองครับหลังจากไปประสบพบเจองานการ์ดที่ไทยมานั่นเองครับ
หลังจากที่เราไปถึงที่โตเกียวนะครับแน่นอนอยู่แล้วเราต้องเอากระเป๋าไปฝากที่โรงแรมนะครับแต่แน่นอนว่าฝนเองก็ตกหนักใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับกระจกเป็นฝ้าเลยนะครับ
ฝนตกนะครับวันนี้ ลมเย็นสบายๆนั่นเองนะครับแล้วก็ แอบหนาวนิดนึงด้วยนะครับแล้วว่าเดี๋ยวเราไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมก่อนนั่นเองนะครับ ฝากกระเป๋าเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะนั่งรถไฟไปต่อที่อากิฮาบาระนั่นเองนะครับ
ไม่รอช้านะครับเรารีบเดินทางด้วยรถไฟนะครับไปที่สถานที่นัดหมายต่อไปอย่างที่อากิฮาบาระนั่นเองนะครับ
รอบนี้แรงมากครับนี่ผมยอมซื้อร่มมาเลยนะครับเนี่ย นี่คือแบบ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เรือไปวันครับผม
โอ้ยนี่ มาถึงตั้งแต่วันไหนเนี่ย
มาตั้งแต่ยี่สิบเก้าแล้ว
นี่คือแบบก่อนหน้านี้นี่คือฝนตกอย่างนี้ทุกวันเลยป่ะ
อ่ามีแค่เมื่อวานกับวันนี้นะ
โอ้จริงเหรอโอ้แต่นี่คือตกยิ่งกว่า
ใช่ใช่ใช่ วันนี้ตกหนักกว่าเมื่อวาน
ตกยิ่งกว่าเฮอริเคนอย่างเงี้ยเนี่ย
ชิมาดีสามสิบเยน
เป้าหมายของเราครับ มาเพื่อซื้อ Z นะครับขาดแคลนทองคุ้มนะครับแต่นี่ก็มี Z เวอร์ชันใหม่ด้วยครับบางกว่าเดิมนะครับไม่คมกริบเท่าเดิมนะครับแต่ก็พอใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับ น้องเลมอนมีอะไรที่แบบสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
เดเบสีขาว
เดเบสีขาวเฮียแล้วนี่อ่ะโอ้โห
สองหมื่นสี่
เฮียแล้วนี่
ระหว่างรอเพื่อนๆคนอื่นนะครับผมกับน้องเลมอนก็ตัดสินใจนั่งเล่นการ์ดกันแมตช์ขำๆสักแมตช์หนึ่งนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าผมเองก็เป็นคนที่ชนะน้องเลมอนไปนั่นเองนะครับ
ร้านนี้คือร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านของพี่โทยาครับ
โอ้
การ์ดวิง
ร้านการ์ดวิงนะครับร้านการ์ดตรงย่านอากิบะนะครับแน่นอนว่าเป็นร้านที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับก็คือร้านที่เสียโทยะได้บาสติออนแอคคอนมานั่นเองนะครับ
สนใจทำเป็น reference ไหมครับ
มีบัตตี้ออนในคอร์ดไหมครับ คุณเอาไปได้ไหมล่ะ
แต่แพงเกินล่าสุดผมเสียสินสอดให้กับเซลล์กับออนสี่ใบนั่นเองครับก็คือถ้าเกิดว่าผมสามารถจัด deck Nation เหลืองได้สอง deck แล้วนั่นเองครับเพราะว่า ของสามัญนั่นเองนะครับค่าสินสอดไป หกพันสี่ร้อย กว่าเยนนะครับ
สถานที่ต่อมาที่เราแวะนะครับก็คือ Dragon Star ที่อยู่ที่ตึกบิโตะชั้น หก นั่นเองนะครับการ์ดหลายใบน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ
บ่ายสามแล้วเลยโอ้โห ฝนยังตกอยู่เลยครับโอ้ย พี่เต้ เกิดอะไรขึ้นนะพี่
ไม่รู้โลกมันทรยศพี่
โมทนาไปแล้ว เต็มหน้า
หลังจากที่เราซ่อมร่มเสร็จนะครับเราก็ออกเดินทางไปหาข้าวกินต่อที่ร้านโคโค่ที่ไม่ใช่ร้านโคโค่อิชิบันยะนะครับพร้อมกับเมนูแฮมเบอร์ที่สุดแสนจะอร่อยสุดๆเลยครับ
อืม อืม
โอเคมือนี้ผ่านครับไหนๆก็มาแล้วขอตอบพาเฟ่อีกสักถ้วยแล้วกันครับ
อืม ผมว่าเป็น dark chocolate รสชาติออกเปรี้ยวๆโดยรวมก็โอเคเลยครับ
มันเปรี้ยวว่าคุณตักไก่นี่ปะ
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
หลังจากนั้นนะครับพวกผมก็เดินทางท่ามกลางสายฝนต่อนะครับได้แวะร้านต่างๆมากมายครับโดยเฉพาะ bushiroad เบสนั่นเองนะครับ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับแล้วก็เจอร้านการ์ดที่ซ่อนอยู่ตามตึกต่างๆมากมายครับ นี่ครับใครไม่เชื่อครับนี่ร้านการ์ดจริงๆครับและแน่นอนก็จบวันที่หนึ่งไปอย่างสวยงามครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็เช้าวันที่สองแล้วนั่นเองนะครับที่เราอยู่กันที่โตเกียวนั่นเองนะครับ
วันนี้อากาศสดใสครับแดดออก
ซึ่งตอนนี้ครับแก๊งพี่จี้ครับนัดเราไปที่วัดเซนโซจินั่นเองนะครับ อากาศวันนี้นะครับประมาณ สิบห้า องศานะครับก็เป็นลมเย็นๆมีแดดหน่อยนะครับไม่ได้เหมือนเมื่อวานนะครับที่ฝนตกแทบทั้งวันนั่นเองนะครับ
สถานที่ต่อมาที่เราแวะนะครับก็คือวัดเซนโซจิครับซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่และมีความสำคัญอย่างมากกับเมืองโตเกียวแห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าผมกับเพื่อนๆมารอบนี้ครับก็เพื่อที่จะมาทำบุญนะครับแล้วก็อวยพรให้พวกเรานะครับเช็คคลิกคลิกกับโอเวอร์เยอะๆนั่นเองนะครับ
น้ำเย็นมาก ว่าแต่พวกพี่ไปซื้ออะไรกันมาครับ
แอปเปิลเชื่อม มาดูกันนะคะว่าแอปเปิลกับฟันอะไรจะแข็งกว่ากัน
ผมว่าเหมือนเคี้ยวก้อนหินนิดนึงว่ะอืมแต่อร่อยนะแต่เคี้ยวยากไปหน่อย
Thank you
มันก็คือน้ำแข็งใส่ใส่รามูเนะ <laughs> ถ้าตรงตัวอยู่มันก็รามูเนะ
มาเลยครับอดีตตัวแทนประเทศ
มาพี่
ผม
มาเดินเล่นดิพี่แล้วตอนนี้เท้าพังหมดแล้วพี่
เท้า โอ้โหคู่ใหม่แล้วด้วย
เบิกใหม่พี่พังหมดแล้ว
ความรักไม่พอเอาด้านดวงเลยครับนี่
ใช่แต่เป็นเป็นดวงที่ต้องซื้อ
เพราะอะไรเช็คโอเวอร์
ไม่เราจ่ายตังค์
หลังจากที่เข้าวัดทำบุญเสร็จนะครับพวกเราก็นั่งรถไฟต่อไปที่เมืองที่สุดแสนจะโคตรชิลอย่างเมืองอิเคบุคุโระนั่นเองนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนเราอยู่อิเคบุคุโระครับอิเคบุคุ แน่นอนว่าที่นี่ครับก็เป็นสถานที่สำคัญในอนิเมะหลักๆก็คือที่คนไทยน่าจะรู้จักกันก็คือสองเรื่องนะครับเรื่องแรกล่าสุดก็คือ My Go ใช่ไหมพี่จี้ Bang Dream is My Go นั่นเองครับกับเรื่องสองครับอาจจะดักแก่สักนิดนึงครับก็คือดูราระระนั่นเองนะครับชื่อไทยชื่ออะไรวะคืนสน พี่จี้จำได้ไหม
ทำเนียนสนธยา
โอ้ยผมผมผมลืมชื่อผมลืมชื่อ
ไหนๆก็บุกเมืองนี้มาแล้วนั่นเองครับจุดแรกที่เราแวะกันนะครับก็คือตึกกิโกะที่สร้างใหม่ครับที่มีโอ้โหตู้คีบเยอะมากเลยครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าชิคาวะนะครับเยอะสุดๆเลยครับ
เรามาถึงจุดที่เจ้าชิคาวะนะครับมีตู้มากกว่าซาริโอนะครับโปเกมอนนะครับปุ๊บปุ๊บนี่เจอครับชิคาวะจำนวนมากนั่นเองนะครับ
เฮ้ยมาแล้วโอ้
ยนิดเดียวเกือบ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้
สอง
ชิเมจูได กับบุจิร่างมนุษย์เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
สามร้อยยี่
สามร้อยส่งมา
เอาไปครับพริเต้ครับนี่โชว์คนดูนะครับ
กีตาร์จัง ผมไม่ได้คีบเองด้วยประเด็นผมภูมิใจอ่ะ
หลังจากนั้นนะครับเราก็แวะไปที่ร้านขายของของเครือ bushiroad อีกนั่นเองนะครับโอ้โหแน่นอนครับว่ามีสินค้าเกี่ยวกับแบรนด์ดรีมมากมายเลยนั่นเองนะครับ
เฮ้ยอะไรน้องกล้า
อันนี้อะไรอะโปรโมสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้ยชะตากรจิงโจ้นะครับ
จิงโจ้
แต่ผมมีแล้วสี่ใบไง
ต้องการบัวใครบัวใครผมต้องการบัตเตอร์เบด
บูบูชิแม็กเล่มสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ
ไว้อะไรกัน
โอ้เราจะเดินไปไหนต่อแล้วพี่
จะไปร้านเดลสตาที่ทางเข้าโคตรหรู
จริงเหรอ
เออ
ร้านการที่ทางเข้าหรูอ่ะพี่
ทางเข้าหรู
โอ้โห
เข้าใจผิด
หรูจัดดรอคุณสตาร์
ไปโมงขอโทษ
ถึงร้านจะยังไม่เปิดครับแต่พี่จี้ก็พาไปแวะซีลาโบแทนนะครับ
ข้างในร้านห้ามถ่ายครับแต่ว่าที่ผมไปซื้อมาคือเซตจำนวนมากครับกับ ที ดี นะครับช่วงนี้ครับ ที ดี มีโปรโมชั่นนั่นเองครับก็คือซื้อหนึ่งกล่องนะครับจะได้ sleeve นะครับใส่ลาย deck ห้าซองด้วยกันนะครับแน่นอนว่าผมก็เลือกเป็นลายเจนาโอเลยนั่นเองนะครับตอนนี้เขาจำกัดโควต้าหนึ่งคนซื้อ ที ดี ได้แค่สองกล่องนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน่าจะโซเอาก่อนนั่นเองนะครับ รสชาติไม่ค่อยอร่อยเลยเหมือน บะหมี่เป็ด อืมหลังจากกินราเมงซึมซ่วมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะที่ที่เราซื้อมาดีกว่าครับสักกล่องหนึ่งว่าเราจะได้ Sanctitude มาหรือเปล่านั่นเองนะครับ อันแรกของเราเป็นฟอนเทคนะครับอันที่สองครับอู้เชี่ย Elementary Sanctitude นะครับ ถึงแม้ว่าเอเดสุดหนึ่งจะมี Sanctitude แบบใหม่นะครับ แต่ว่า Sanctitude ใบนี้ก็ยังเป็น the best อยู่ดีนั่นเองนะครับ
และแล้ว Dragon Star ทางเข้าหรูก็เปิดสักทีนั่นเองครับ แล้วผมก็เจอเป้าหมายการ์ดที่ผมอยากได้มานานแล้วก็ซื้อเลยครับ
ได้มาแล้วนะครับ มาดูพร้อมกันเลยเลมอน ได้มาแล้วครับคิวสุราฟลอยนะครับ ตอนนี้เราจะเดินไปที่ไหนแล้วครับพี่จิ
ไปตรงคิวิเชียลไมโก
อ๋อ ตรงที่ว่าเป็นไอ้ถนนทางม้าลายสี่แยกใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงตึกแดง
ตรงนี้เลยใช่ไหมตรงนี้เลย
ๆใช่ตรงนี้เลยสี่แยก
ถนนไมโก
ถนนไมโก
ไอ้ตรงที่อุยกากับโทโมริเจอกันแล้วก็เป็นตึกที่ข้างในเป็นอควาเรียมที่อานอนกับโทโมริปรับความเข้าใจกัน
บันไดตรงนั้น
คือตรงนี้ใช่ไหมพี่ หลังจากที่ตามรอยไมโกเสร็จนะครับ พวกเราก็รีบนั่งรถไฟกันต่อเพื่อที่จะไปที่สถานที่จัดงานนะครับ อย่างที่โตเกียวบิ๊กไซนั่นเองนะครับ
เป็นโปรตีนโปรตีนบาร์
ที่ไปซื้อมาเมื่อวาน
คนนี้เลย อยากลองชิมอยู่ฮะ
ขอดูการ์ดนะ
ได้การ์ดแถมหนึ่งใบที่เน็กซัสมีขายนะ
อร่อยมากเป็นช็อกโกแลตโปรตีนครับค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวครับ กินแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาครับ
เลมอนพริเต้ครับ เรามาถึงกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะตายแล้วครับ
หลับครับ เกือบหลับด้วย ตอนนี้ครับเราก็มาถึงแล้วนั่นเองครับกับสถานที่ที่เราต้องมางานไดวันกาไซกันนั่นเองครับแต่ว่าปีนี้ไม่ปีนี้ยังชื่อไดวันกาไซอยู่เหรอพี่
ไดวันกระไซอยู่ในในชื่อเลย
อ๋อ ก็คือตอนนี้เป็นทั้งไดวันกาไซงานแวนใหญ่มากกับ
การ์ดเกมมาซื้อรีเทศกาล Cardgame
ซึ่งเขาโปรยว่าเป็นงานการ์ดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับของเครือ bushiroad แล้วนั่นเองครับ
และปีนี้พิเศษกว่าปีที่อื่นคือมีบริษัทอื่นเข้ามาแจมด้วยเช่นบล็อกเกอรี่ที่ผลิตเซคุตวอร์ดออฟวิว พี เอส เอ ก็มาปีนี้
เย้เจ๋งว่ะ
ปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นมี สิบ ปีบัดดี้ไฟด้วย ผลิตภัณฑ์พิเศษจำหน่ายในงานนี้
อ๋อ
ซึ่งทาง Official ไทยเคยเปิด pre ไปแล้ว
อ่า อย่างนี้นี่เอง
นอกจากนี้ก็คือจะมีงานแข่งขันการ์ดที่ตายไปแล้วอย่าง Logic Buddyfight ที่ลิสปาร์คที่จะจัดแข่งด้วย
กล้าเท้าบวมไหมเหรอ เอาขึ้นไปแล้ว คนอื่นขึ้นตามไหมครับ
ขึ้นขึ้นมาได้เลื่อนเถอะ
นี่ครับถึงแล้วโตเกียวบิ๊กไซต์อย่างเป็นทางการนั่นเองครับ และแล้วพวกเรามาถึงที่สถานที่จัดงานอย่างโตเกียวบิ๊กไซต์ครับ บอกเลยว่าสถานที่จัดงานนะครับโอ้โหโคตรใหญ่นะครับแม้ว่าเพื่อนผมนะครับก็ถ่ายรูปกลุ่มเลยครับ โชว์การ์ดครับ แน่นอนครับว่าก่อนเข้างานนะครับ เราก็ต้องรับตั๋วของฝั่งทาง Overseas ก่อนนั่นเองนะครับ
ตั๋วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สู่ช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยแล้วนั่นเองครับ
ซื้อบล็อกครับ
วันนี้เป็น pre-release ของ DZSS ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ art book ของ overdress กับ will+Dress นั่นเองนะครับบล็อกนะครับจะจำกัดการซื้อสี่บล็อกนะครับ รีบต่อแถวไปซื้อเลยนั่นเองครับ แต่ต่อให้ต่อแถวก็ต้องจับฉลากกาชาปองลุ้นคิวกันอยู่ดีนั่นเองนะครับ
ต่อแถวรอซื้อบล็อกครับ
จะได้บล็อกไหมไม่รู้ลุ้นเอา
ไอ้ก้า
ฮะ
ดู tier list กูทำไมครับ
แก้เบื่อ
ใครให้ tier list มาชิโร่ผมลงล่างโดนด่า
กดเทค
สาม
ตรุ่งสานะ
ที่หนึ่ง
หนึ่งขีด สี่สิบแปดสองขีด
หกสามสองเกินจัดเลย
การันตีแพ้เลย กดสี่เป็นห้าขาดห้าพัน ตาย โอ้ โอ้ยโมริเขา
มันสามทบแล้ว
สามทบแล้ว
ใช่
ได้เข้ากันแล้วครับได้เข้ากันแล้วได้เข้ากันแล้ว หนุ่มปิ้งไก่ได้เข้าแล้วโอ้โหโอ้โห อุ้ยเลขสวยด้วย
เฮ้ยโคตรใกล้อ่ะ
จีเก้า ดวง มันจะมาแล้วสัก
ไม่เป็นไร
ถ้ามึงมาคนเดียวแล้วมึงได้ล่างเนี่ย
โคตรไว
รุด เท่าไหร่ เลขสวยด้วย ชนะแล้วปัจจัยดวง ได้คิวไวก็ไม่รอช้านะครับรีบต่อแถวเตรียมเข้าไปซื้อของเลยครับบอกตามตรงว่าพอเข้าไปนะครับหืมคนก็รอเยอะมากนะครับเพื่อที่เตรียมซื้อของนะครับและแน่นอนครับว่าบล็อกนะครับจำกัดคนละสี่บล็อกนะครับแต่ก็มีของต่างๆอีกมากมายที่เตรียมรอให้ผมซื้อนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยครับล่อตาล่อใจสุดๆเลยครับ เยอะจัดเยอะจัด เยอะมากถุงที่เขาให้มายังยัดไม่พอเลยครับกับสิ่งที่ผมต้องซื้อนั่นเองนะครับคือดูเช็คจากยอดที่ตัดออกจากบัตรเมื่อกี้คือ หมื่นสาม โอ้โหเยอะมากโอ้โหซื้อมาละ นอกจากบล็อกมีอะไรไหมบล็อกนี่น่าจะเป็นของยอดฮิตอยู่แล้ว กล่องผมไม่ได้ซื้อเลยเสียดายเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวผมไปดูวันที่สามวันที่สี่ตอนนี้คิวเยอะมาก อุ้ยซื้อเหมือนกันเลยซื้อเหมือนกันเลยบอลซื้ออะไรมาบ้างครับบอล โอ้เพียบ
ครับ
โอ้
standee standee เข็มกลัด
ไม่หยุดนิ่ง อันนี้จอนซื้ออะไรบ้างอะ
ตามนี้ค่ะ อันนี้ไม่รู้ซื้อมาทำไม
เฮ้ย ซื้อซื้อมาด้วยเหรอเจ๋งว่าเพนเนจอนเอาบอลจะเปิดเลยเหรอ
เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเพื่อห้าสิบ deck ของเขา โอเวอร์เหรอ อุ้ย ไปแล้วคอลเลกชันหนึ่งในห้าสิบ deck ของเขา
ได้แล้วหนึ่งใบโอ
เคครับ อะไรอะไรพันเนจอน
เออันนี้
อุ้ยพันเนจอน
โอเวอร์โอเวอร์มาแล้ว
ว้าออกแล้ว
กระดูก
ได้กระดูกเหรอก
ระดูกกระดูก
หลอกขายคนได้หลอกขายคนได้
ขายได้เลย
โอ้ยซึมเฮ้ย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  เอฟ เอส อาร์ เฮ้ยแต่ นั่งลงกันนั่งลงกันมา
ถ้าเป็นเหลืองมันจะดี
อุ้ยไปรวยรวย ไม่รวย
สำหรับใครนะครับที่สนใจดูคลิปผมเปิดบล็อก ดี แซด เอส เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับก็รอดูชมพรุ่งนี้เลยครับว่าจะได้เกลือหรือไม่เกลือครับ
โอเค
โอ้เจ๊เจ๊เจ๊ โอ้ใส่แว่นกันแดดตอนกลางคืนไม่ดีนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับเด็กๆสามทุ่มสี่สิบโอ้โห นี่เราอยู่กันสามทุ่มสี่สิบครับ อยู่จน บิ๊กไซต์ปิดไล่เราแล้วนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับโรงแรมแล้วนั่นเองครับ ก็เตรียมติดตามชม part สองเลยนะครับ กับ part ของ Cardgame Festival นะครับ หรือไดบันกระใสนั่นเองนะครับบ๊ายบายกันด้วยเจอกันครับ bye
ใน vlog part ต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปชมงานการ์ดสุดแสนเบิ่มๆนะครับอย่างงานไดแวนกาไซหรือ Bushiroad Card Game Festival นั่นเองนะครับมาดูซิว่างานการ์ดทั้งสองวันนะครับจะมีอะไรจับๆบ้างก็เดี๋ยวรอชมได้เลยครับ
ชะตากรแบงค์ไมเยอร์นะครับชะตากรสุญญานะครับ ดูซิว่ากินแล้วจะมี reaction อะไรนะครับ